สถานีวิทยุสังฆทานธรรมขอนำเสนอรายการเสียงหนังสือเรื่อง ไล่ตงจิ้น ลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต จากบทประพันธ์ของไล่ตงจิ้น จัดพิมพ์โดยบริษัทนานมีบุ๊กพับลิเคชั่นจำกัด อัตชีวประวัติของอดีตขอทานที่ทุกคนเย้ยหยัน มีพ่อตาบอดแม่กับน้องชายคนโตปัญญาอ่อน ทั้งหมด 14 ชีวิตที่เขาต้องเลี้ยงดู เขาต่อสู้กับชีวิตจนได้เป็นบุคคลดีเด่นของไต้หวัน เพราะใจที่ไม่ยอมแพ้เพียงคำเดียว
ฟ้าดูมืดมน มองทางไหนอ้างว้างเหน็บหนาวใจ แทบไม่เห็นหนทางจะก้าวไป แต่ต้องจำฝืนทน เผชิญ ฟ้าดูมองมัว และภูผาแกร่งขวางทางก้าวเดิน หากจะไปต้องบินให้สูงเกิน ฝ่าพายุเบื้องบน สู่ปลายขอบฟ้า หมื่นทางยาวไกลแค่ไหน หมื่นพันภัยผ่านใดๆหนึ่งใจยืนยันจะไป ไม่มีวันยอมเลิกรา ตราบใดใจยังไม่ท้อ ขอบินไปบนเวิ้งฟ้า ฝ่าฟันโพยภัยนานา ให้ถึงปลายทางสักวัน หวังเพียงไม่นาน จะผ่านพบกับฟ้าที่สวยงาม ได้แต่หวังไว้ตรงปลายเส้นทาง จะได้พัก หัวใจ กับฝันที่รอคอย หมื่นทางยาวไกล แค่ไหน หมื่นพันภัยผ่านใดๆหนึ่งใจยืนยันจะไป ไม่มีวันยอมเลิกรา ตราบใดใจยังไม่ท้อ ขอบินไปบนเวิ้งฟ้า ฝ่าฟันโพยภัยนานา ให้ถึงปลายทางสักวัน หวังเพียงไม่นาน จะผ่านพบ กับฟ้าที่สวยงาม ได้แต่หวังไว้ตรงปลายเส้นทาง จะได้พักหัวใจ กับฝัน ที่รอคอย
ไล่ตงจิ้น ลูกขอทาน ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต ตอนที่ 1 เรื่องของผม22 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1999 ผมยืนอยู่บนเวที ในพิธีมอบรางวัล 10 เยาวชนยอดเยี่ยมแห่งปี หลังจากที่ผมรับรางวัลแล้ว กล่าวคำปราศัยยาว 40 นาทีสิ้นสุดลง เสียงปรบมือก็ดังกึกก้องขึ้น ข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งหลาย ต่างก็ลุกขึ้นปรบมือให้ผม ในนาทีนั้น แม่กับน้องชายคนโต ก็นั่งอยู่ในห้องโถงพิธีด้วยเช่นกัน ผมมองพวกเขาที่นั่งอยู่หน้าเวที นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เราได้ฝ่าฟันร่วมกันมาแล้ว ผมกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมได้รับรางวัลหรือใบประกาศเกียรติคุณหรอกครับ ตั้งแต่เล็กจนโต ผมเคยได้รับรางวัลและใบประกาศต่างๆเป็นร้อยๆใบ สิ่งเหล่านี้นับเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตสวะของเด็กขอทานอย่างผม ผมขอขอบคุณด้วยใจจริงแด่ทุกคน ทั้งที่เคยเป็นกำลังใจและเคยช่วยเหลือผม มองย้อนกลับไป ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ช่างเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายตัดไปตัดมาอย่างรวดเร็วในหัวของผม ช่วงระยะเวลา 40 ปีของผมช่างยาวนานเสมือนเวลา 80 ปีของคนอื่น เพราะแต่ละก้าวนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโศกเศร้า แต่ละก้าวที่ย่างไปข้างหน้านั้น ราวกับก้าวเดินบนถนนก้อนกรวด เลือดไหลซิบๆ แต่ก็ยังต้องฝืนยกเท้าก้าวต่อไป ยังดีที่ผมไม่ล้มลง ยังดีที่ผมยืนหยัดมาได้จนถึงวันนี้ ยังดีที่ผมไม่เคยละทิ้งชีวิตนี้ไปกระผมนายไล่ตงจิ้น เกิดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม คริสตศักราช 1959 พ่อเป็นขอทาน แม่เป็นคนปัญญาอ่อน บ้านฉันช่างน่ารักจริงเอ่ย สะอาด สดใส มีพลานามัยและเปี่ยมสุข เมื่อได้ยินเด็กๆร้องเพลงนี้ทีไร ใจผมกลับรู้สึกว่าบ้านผมช่างแปลกเหลือเกิน ก็ตอนที่พ่อตาแม่ยายผมห้ามลูกสาวเขาไม่ให้แต่งงานกับผม พวกเขาก็ยังเคยพูดกับภรรยาผมไม่ใช่หรือว่า ลูกจะแต่งกับเขาเหรอ บ้านนั้นน่ะ เป็นบ้านที่โคตรซวย บรมซวยที่สุดในโลกเชียวนะ แล้วผมจะมีหน้าไปเถียงอะไรเขาได้ล่ะ ในเมื่อบ้านผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพ่อผม ไม่ได้เป็นเพียงขอทานธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ยังเป็นขอทานตาบอดอีกด้วย แถมแม่ผม ยังเป็นคนปัญญาอ่อน ที่มีภาวะอารมณ์ผิดปกติ หมอ บันทึกลงในใบวินิจฉัยโรค ว่าแม่ IQ ต่ำเพียงระดับ 58 เท่านั้น นี่คือเรื่องราวการเติบโตของผม เป็นบันทึกชีวิต คลุกเลือด เคล้าน้ำตา ที่พวกเราทั้งครอบครัว ได้ช่วยประคับประคองกันมา ผมเลือกที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้ มาบันทึกเป็นหนังสือในวันนี้ เพื่อระลึกถึงคืนวันในช่วงนั้น พ่อผมเกิดที่หมู่บ้านเฉียนจู หมู่บ้านเล็กๆที่แสนจะยากจน ในอำเภออู่รื่อจังหวัดไถจง ปู่ย่า มีอาชีพรับจ้างทำนา เมื่อพ่ออายุได้4 ขวบ ปู่ก็ป่วยตาย ย่าเลี้ยงดูลูกทั้งสาม ได้แก่พ่อผมลุงและป้าแต่เพียงลำพัง ในสมัยนั้น แค่การเป็นหญิงม่ายก็ลำบากพออยู่แล้ว แต่นี่ ยังมีลูกติดอีกถึง3 คน จึงทำให้ทั้งครอบครัวต้องอดมื้อกินมื้ออยู่บ่อยๆซ้ำยังต้องโดนดูถูกเหยียดหยามสารพัด ด้วยเหตุนี้อีก3 ปีต่อมา ย่าจึงยอมแต่งงานใหม่ไปอยู่หมู่บ้านซิ่วสาน อำเภอต้าหยา โดยที่ลูกทั้งสามไม่ได้ติดตามไปด้วย ทุกคนยังอยู่ที่อู่รื่อ ทำงานรับจ้างทั่วไป เลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้างพอประทังชีวิตไปวันๆเมื่อพ่ออายุได้17 ปีย่าก็เสีย ดังนั้นนอกจากพี่ชายกับพี่สาวแล้ว พ่อจึงไม่มีญาติที่ไหนอีก แต่กระนั้นสวรรค์ก็ยังไม่ปราณี2 ปีต่อมา จู่ๆตาของพ่อก็เริ่มมีอาการผิดปกติ ในตอนนั้นทั้งลุงและป้าต่างก็แต่งงานแยกครอบครัวออกไปแล้ว ครอบครัวของแต่ละคนก็ลำบากมาก ไม่สามารถดูแลน้องชายคนนี้ได้ ประกอบกับการแพทย์ในสมัยนั้น ก็ยังไม่พัฒนา ตาของพ่อ จึงค่อยๆบอดลงในที่สุด ที่น่าแปลกก็คือ อีก10 กว่าปีต่อมา ลุงกับป้าก็ตาบอดทั้งสองข้างเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตั้งฮวงซุยบรรพบุรุษไม่ถูกต้อง หรือเป็นเพราะความผิดปกติทางพันธุกรรมกันแน่ คงไม่มีใครตอบได้ สรุปก็คือเมื่อพ่ออายุได้ 22 ปี ตาก็บอดสนิททั้งสองข้าง จากนั้น ท่านจึงเริ่มใช้ชีวิตวณิพก หากินด้วยการเป็นหมอดูบ้าง หมอนวดบ้าง แต่เนื่องจากกิจการไม่ค่อยดีนัก โดยส่วนใหญ่แล้ว พ่อจึงมักจะไปดีดพิณขอทานตามตลาดสดบ้าง ตลาดโต้รุ่งบ้าง ชีวิตพ่อ มีเพียงแค่ไม้เท้าหนึ่งอัน ชามบินบินหนึ่งใบ กับพิณอีกตัวหนึ่ง ระหกระเหินไปทั่ว ค่ำไหนนอนนั่น ในใจพ่อคิดอะไรอยู่นั้น ผมไม่เคยเข้าใจ บางที ชีวิตเร่ร่อนขอทานของชายตาบอด อาจจะมีสิ่งที่น่าพอใจอยู่บ้างก็ได้ พ่อซัดเซพเนจรไปเรื่อยจนอายุ 32 ปี วันหนึ่งพ่อเดินลัดเลาะไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำหมู่บ้านจ้างหว่าเอ้อหลิน กะว่าจะนั่งพักขาใต้ร่มไม้ให้พอหายเหนื่อยเสียหน่อย พอนั่งลงก็ได้ยินเสียงคล้ายกับคนร้องครวญครางดังขึ้นใกล้ๆตัว แม้พ่อจะมองไม่เห็น แต่ฟังจากเสียงก็รู้ว่าเป็นเสียงของเด็กผู้หญิง เสียงโอดโอยนั้นบอกถึงความทรมานสุดทน พ่อสงสัยว่าเธออาจจะป่วย จึงยื่นมือออกไปแตะดู ตั้งใจจะถามเธอว่าเป็นอะไร แต่เด็กหญิงดูเหมือนจะไม่เข้าใจ ถึงจะถามแล้วไม่ได้คำตอบ แต่ในสถานการณ์เช่นนั้น พ่อก็ไม่ได้ใจดำพอที่จะทิ้งเด็กหญิงไว้ตามลำพังได้ จึงนั่งลงที่พื้นใกล้ๆ คอยอยู่เป็นเพื่อนเธอ ไม่รู้ว่านั่งไปนานเท่าไหร่ พอดีมีชาวบ้านเดินผ่านมาเห็นเด็กหญิงนอนร้องโอดโอยอยู่ที่พื้น แกถอนใจยาว เล่าให้พ่อฟังว่า จะว่าไปแล้วก็น่าสงสารนะเด็กคนเนี้ย บ้านแกอยู่ที่หมู่บ้านยวนหลินแต่ฐานะยากจน พอเกิดมาก็ถูกยกให้เป็นลูกบุญธรรมตระกูลเฉิงจีเออหลินยวนโตง แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ พอตระกูลเฉิงรู้ว่าเด็กคนนี้ปัญญาอ่อนแต่กำเนิด แล้วยังเป็นโรคล้มบ้าหมูอีก อย่าว่าแต่เรื่องค่ารักษาพยาบาลเลย แค่เลี้ยงดูพ่อแม่บุญธรรมแกยังไม่ใส่ใจดูแล ได้แต่ปล่อยแกไปตามยถากรรม จะอยู่จะกินอย่างไรก็ช่าง พอเด็กมันหิวก็จับมดจับแมลงผลไม้ผักหญ้าใส่ปากไปตามแต่จะเก็บได้ เหนื่อยก็ล้มลงนอนกับพื้นสเปะสปะไปทั่ว พอป่วยก็ได้แต่มานอนโอดโอยอย่างที่เห็นนี่แหละ พอพูดจบ ชาวบ้านคนนั้นก็ถอนใจยาวอีกเฮือกหนึ่ง แล้วส่ายหน้าเดินจากไป พ่อคิดว่าคนเราเกิดมาใต้ฟ้าผืนเดียวกัน พ่อเองก็ไม่มีพ่อแม่ ส่วนเด็กคนนี้ก็ถูกทอดทิ้ง ทำไมในโลกใบนี้จึงมีคนน่าสงสารมากมายนักนะ แม้ตัวพ่อเองจะตาบอด แต่อวัยวะส่วนอื่นก็สมบูรณ์ดี ยังพาตัวไปขอทานได้ แม้จะต้องทนอดอยู่บ่อยๆแต่ลมหายใจก็ยังไม่สิ้น หากว่าพ่อใจดำจากไปในวันนี้ ไม่รู้ว่าเด็กที่น่าสงสารคนนี้จะมีชีวิตถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า พอคิดได้อย่างนี้แล้ว พ่อก็ตัดสินใจว่าจะพาเด็กหญิงนี้กลับไปรักษาที่อู่รื่อบ้านเกิดตัวเอง ดังนั้นทั้งสองจึงอยู่กินเป็นสามีภรรยากันมา ในสมัยนั้นยังไม่มีอะไรที่เรียกว่าพิธีแต่งงาน เพียงคนสองคนอยู่ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นสามีภรรยากันได้แล้ว และเด็กผู้หญิงปัญญาอ่อนที่ผมกำลังกล่าวถึงอยู่นี้ ก็คือแม่ผมเอง ตอนหลังเวลาที่พ่อเล่าเรื่องนี้ทีไร จึงมักจะพูดว่า พ่อไปเก็บแม่มา ที่จริงจะว่าอย่างนี้ก็คงไม่ผิดนัก เพราะตอนนั้นพ่ออายุ32ปีแล้ว ส่วนแม่อายุเพียง13ปีเท่านั้น ทั้งคู่อายุห่างกันถึง19ปี ก็เหมือนเก็บเด็กมาเลี้ยงจริงๆนั่นแหละ คำพังเพยกล่าวว่า หงคู่หง มังกรคู่มังกร คางคกงี่เง่า คู่กับเต่าเฒ่าหลังตุง คนหลังค่อม คู่กับคนปัญญาอ่อน ไม่รู้อย่างนี้ควรจะเรียกว่าสวรรค์บันดาล หรือสวรรค์กลั่นแกล้งดี